สวัสดีจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกเพื่อนๆสวัสดีครับ ก็ กระโดดลงมาสิลูก จ้า Spring Spring สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีจ้ามื้อนี้ พี่นุ่นกับพ่อใหญ่จะไปเยี่ยมลูกสาวแล้วจ้ะ จะไปเยี่ยมลูกสาว อยู่อีกเมืองหนึ่งจ้าขับรถประมาณ 35 นาทีจ้ะพี่นุ่นสิขับรถไป ก็ว่าสิเอา ลูกชายหลาไปนำ ว่าจะเอาลูกชายน้อยไปนำ บ่ไปก็คิดฮอด พี่นุ่นก็ ต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อนเด้อเพราะว่า ใส่รถ ซักผ้ายังบ่ทันได้เสร็จเลยจ้า ปิดไว้ก่อนไม่เป็นไร อันนี้อบแห้ง ค่อยมา กลับมาค่อยมาเฮ็ดต่อ ปิดไว้ก่อน เพราะว่ามื้ออื่นพี่นุ่นจะไปเยี่ยมแม่ย่า นี่วันเสาร์ไปเยี่ยมลูกสาวเพิ่น ก็ โดนๆแต่จ้าพี่นุ่นจั่งสิได้ ไปเยี่ยมเพิ่น ก็บ่ได้ไปดู๋ ปีหนึ่งก็ประมาณ 10 เทื่ออยู่ <laughs> วันเกิดลูกหลานเขาเจ้า ก็ต้องเดินทางไป You think it's เย็น No อากาศดีถามผัว
Moet je het riem meenemen?
<laughs> มันหนาวบ่มื้อนี้ ถ้าหนาวสิเอาเสื้อแขน ยาวไปซั้นดอก เลาว่าบ่หนาว Waar de riem Bobby ไปกับแม่ไหมลูก <laughs> ไปหาน้าคิมไหม ไปหาพี่คิมไหมลูก
Ja, weet ik het wie jij die verlaten hebt nu.
Ja, ik weet niet waar ik pak.
Anders neem ik toch die andere riem mee.
Ja, because we sit in auto hij zonder riem.
Up to you.
โอ้ดีใจดีใจ <laughs> ดีใจใหญ่เลย ดีใจใหญ่เลย
Er ligt een telefoon hier.
<laughs> No, I have under the telephone. Ma, it's okay. This outer.
ครับครับไปด้วยครับ ให้ผมไปด้วย ไม่เอาหนูไปด้วยครับ ไม่เอาหนูไปด้วย อย่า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  รอป้าป้าก่อนลูก ปิ๊บปิ๊บปิ๊บดีใจ รอป้าป้าก่อนนะลูก
Moet je geen tas meenemen?
Wat wil dat?
Moet je dat allemaal in je hand houden, die telefoon? Of die...
Maar ik heb gedaan. Jij alleen zit die binnen met auto, met Bobby. Dan hij een beetje rustig. Ik alleen weggooi deze en ik meegenomen. Goed? Ja? Oké. เราจะเดินทางแล้ว หนูไม่งอแงนะ เราจะไปแล้วนะคะ มาถึงแล้วนะจ๊ะทุกคน อ้าว Even wachten, even wachten. Kom maar.